เอาละฮะสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะตอนนี้นะฮะคุณกำลังชมไลฟ์สดๆจากผมตั้มวราวุธนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์นะครับมรังสิตนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตึกตึกนิเทศศาสตร์เลยนะคือตึกสิบห้านะฮะแล้ววันนี้เราจะพาทำความรู้จักกัน ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันเปิดเทอมเปิดซัมเมอร์คือเรามาเรียนซัมเมอร์วันแรกกันนะครับผม ก็ แต่งหน้าทำผมค่อนข้างเป๊ะนิดนึงในการมาเรียนเพราะว่ารู้ว่าวันนี้จะไลฟ์สดกับทุกคนนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีอะไรนะคะอยากถามหรือว่าอะไรอยากคุยกันตอนนี้นะครับผม ก็แชทเข้ามาได้นะครับตอนนี้คนดูเราเก้าสิบสอง ร้อยเจ็ดคนแล้ว นี่คือบรรยากาศนะครับผมใน คณะนะครับผมในตึก เดี๋ยวพาไปรู้จักน้องๆตรงนี้ วันนี้มีขายเสื้อคณะนะฮะโปรโมทเสื้อคณะให้น้องๆหน่อย สักครู่ครับ แยมไลฟ์สดโปรโมทเสื้อเร็ว โปรโมทเสื้อ
สวัสดีค่ะวันนี้มีเสื้อสาขามา เสื้อสาขา อาร์ ที วี นะคะ
แขอยู่ไหนเพนแข
แหม
มีความเป็น
ดีงาม
โปรโมทเสื้อค่ะ
นี่ฮะเสื้อสาขานะครับ
เสื้อใครล่ะ
ตรงนี้นะคะ
ดี
ไปค่ะใส่แล้วดีขนาดไหนคะพี่
ใส่แล้วดีมาก
นี่เรามีตรงนี้
ครับผม
limited edition นะจ๊ะ เป็นทรงแขนเสื้อ
ร้อยบาทเท่านั้นเองนะ
เสื้อนี่ ผ้าลื่นพื้นขึ้นง่ายนะครับผมซื้อใส่นะ
ใส่ได้ใส่ดีไม่มีขึ้นเกลือค่ะ
โอเค
ร้อนเงินค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศนะในตึก
ซื้อเถอะค่ะร้อนเงิน
ตึกสิบห้า โอเคโอเค นี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ กลางตึกนะครับนิเทศศาสตร์ ก็ เมื่อวานนี้นะครับผมเขามีผลแอดมิชชั่นนะครับออกมากันแล้วก็ต้องบอกน้องๆด้วยสำหรับใครที่แอดมิชชั่นไม่ติดไม่ต้องเสียใจนะฮะที่มอรังสิตเรา คณะมากๆให้น้องๆเลือกนะครับผม อ่ากลับมาแล้วสัญญาณ ฮัลโหล โอเคกลับมาแล้วนะครับ อ่าเรากลับมาไลฟ์สดกันต่อนะฮะตอนนี้เสียงค่อนข้างดังเพราะข้างล่างนะเขามีการรับน้องกันด้วยนะครับผมใครนะฮะที่อยากมีบรรยากาศรับน้องแบบนี้นะครับผมอยากมาเป็นน้องใหม่ในอ่า อ่าอยากมาเป็นเฟรชชี่นะครับผมในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตก็มากันได้นะครับผมหรือว่าใครที่อยากเรียนนิเทศศาสตร์ยินดีมากๆมาเป็นรุ่นน้องของพวกเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับน้องๆที่ แอดมิชชั่นไม่ผ่าน อันนี้มันไม่ใช่สุดท้ายของชีวิตเรานะครับ มันมีมหาวิทยาลัยดีๆ อีกมากมายที่รอเราอยู่ ยกตัวอย่างเช่นมรังสิตต้องบอกว่าด้วยตัวผมนั้นเรียนเองนะครับผมที่นี่ก็หนึ่งเลยอุปกรณ์การเรียนพร้อมทันสมัยนะครับผมทุกอย่างสนุกสนานเราเราเรียนกันอย่างมีความสุขมากๆข้างล่างก็รับน้องกันอย่างเมามัน ส่วนข้างบนนะครับผมก็จะมีกิจกรรมขายเสื้อคณะกันนะครับ สนุกสนานเพื่อนำเงินนะฮะเข้าสาขาแล้วก็คงจะเอาไปทำสิ่งดีๆกันนะครับผมซึ่งต้องบอกน้องๆนะฮะสำหรับคนที่แอดมิชชั่นไม่ผ่านเนี่ยตอนนี้มหาวิทยาลัยรังสิตเปิดรับสมัครกันอยู่นะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ต้องบอกเลยว่าวันหยุดราชการ ที่นี่ก็เปิดทำการนะครับผมมาสมัครกันได้ทุกๆวัน รีบตัดสินใจแล้วรีบมามาเป็นรุ่นน้องของพวกเรานะครับผมใครที่อยากเรียนนิเทศบอกเลยว่าดี อาจจะได้เจอกันที่ตึก สิบห้า ก็ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้ น้องๆได้เล่นกันพี่ๆน้องๆได้เล่นกันนะครับผมซึ่ง เราจะมีของรางวัลด้วยสำหรับการเล่นเกมอันนี้คือเราจะมีเสื้อนะฮะเป็นเสื้อตัวนี้ครับ แทนแทน พร้อมพร้อมลายเซ็นด้วยไหมครับต้องลายเซ็นด้วยใช่ไหมพร้อมลายเซ็นของผมนะครับผม เซ็นลงไปซึ่งเราจะให้คำถามว่า อ๋อเราจะถามพี่ๆน้องๆว่ามีเพลงอะไรไหมที่ นึกถึงมอรังสิตแล้วนึกถึงเพลงนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดว่า เพลงของใครนะครับผมถูกใจนะฮะทีมงานของเรา เราก็จะมีเสื้อตัวนี้นะฮะอย่างที่ให้ดูแจกไปนะครับ ซึ่งผู้โชคดีนะฮะเราจะแจ้งรายชื่อไปทาง inbox ของ Facebook ท่าน ย้ำกติกาอีกทีหนึ่งคือ เมื่อคุณนึกถึงมอรังสิต คุณนึกถึงเพลงอะไร แล้วคุณส่งชื่อเพลงมานะครับผมแล้วเราจะ บอกรายชื่อผู้โชคดีไปในทาง inbox นะครับผมซึ่งเราจะได้เสื้อ I love I S U นะครับผมพร้อมลายเซ็นของผมนะฮะแล้วก็สำหรับน้องๆนะครับผมที่ อ่ามีมีคำถามนะฮะอยากจะมาเข้ามอรังสิตแต่มีคำถามอยากจะถามก็ inbox เข้ามาถาม พี่ๆทางมอรังสิตได้นะครับผมโดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก นะครับ ดอท คอม รังสิต University นะครับผมหรือเข้าไปที่เด็กดี ดอท คอม admission chat นะฮะ ก็อาจไปเข้าเข้าไปถามเขาได้นะครับผมหรือ ใครนะฮะที่ อยากพูดคุยกับผมตอนนี้เนี่ย โอ้โห แน่นมากๆสำหรับคอมเมนต์ ตอนนี้คนดูที่สามร้อยกว่าคนนะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูกันเยอะแยะขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครดูนะฮะมีลูกมีหลาน บอกเขาได้นะว่ามอรังสิตตอนนี้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่นะครับผมแล้วก็ลูกๆหลานๆของท่านใครที่ แอดมิชชั่นไม่ผ่านนะครับผมลองพาเขามาดูที่นี่ต้องบอกว่านอกจากตัวผมแล้วยังมีมากมายนะที่ เรียนมอรังสิตและประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนในวงการบันเทิงมากมายไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเยอะแยะณเดชน์เจมส์จิรายุรวมถึงตัวผมต่างๆนะครับใครก็เรียนมอรังสิตทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอยากชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม มาเรียนมอรังสิตกันเยอะๆครับมาร่วมเป็นพี่น้องกันนะมาเรียนกันอย่างสนุกสนานกับพวกเราได้นะครับ อ่ะวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ฝากผลงานนะครับผมก็เดี๋ยวจะ ฝากผลงานนะครับผมก็มีสี่โพธิ์ดำนะฮะวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้เจอกันนะฮะวันอาทิตย์สองทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และตอนนี้ผมจะทำการเซ็นชื่อนะครับผมให้เห็นกันจะๆตรงนี้เลยว่าเราเซ็นกันจริงๆ นี่ แยม แยม เสื้อแยมตัวเท่าไหร่นะ อ๋อสำหรับใครนะครับผมที่เขาจะเข้ามาศึกษาที่มหาลัยเรานะฮะซื้อเสื้อคณะเราไปใส่ได้นะครับผม เขาขายสามร้อยเอาเสื้อเข้าคณะเสื้อสาขานะฮะ อาร์ ที วี แต่ตอนนี้ เรามีเสื้อฟรีมาถ้าเพลงคุณถูกใจจัดไปเลยพร้อมลายเซ็นครับผม นี่ เซ็นกันสดๆตรงนี้ ผู้โชคดีสามท่านใช่ไหมฮะผู้โชคดีสามท่านเท่านั้นนะครับผมลองนึกดูว่าเอ๊ ถ้านึกถึงมอรังสิตเราจะนึกถึงเพลงอะไรนะครับผมและส่งเข้ามาเยอะๆครับเรามีทีมงานจะคัดนะครับผมสำหรับเพลงที่ถูกใจวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากย้ำอีกทีนะฮะฝากมอรังสิตไว้ในดวงใจของผู้ปกครองที่เข้ามาชมหรือว่าน้องๆนะครับที่แอดมิชชั่นไม่ผ่านนะครับผมที่อยากจะเข้ามาเรียนมอรังสิตนะครับผมถ้าสนใจก็ลองติดต่อมาดูนะครับก็ช่องทางอย่างที่บอกไปนะครับผม อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับผมแล้วก็ Rangsit University นะครับผมก็มาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยากเจอทุกคนมาเจอกันแล้วมาทักทายกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆสวัสดีครับ